เย้เย้วันนี้มีข่าวดีมาบอกค่ะ กับโปรเจกต์สีส้มถล่มทรัพย์กับ ที เอส ดับเบิลยู นะคะ วันนี้หาคนช่วยโพสต์ช่วยขายนะคะ กับสินค้า ซีพัทพัทของเรานะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสี่ นะคะ หนึ่งแถมสองนะคะ หนึ่งแถมสอง หาคนช่วยโพสต์ช่วยขายโดยไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวค่ะ เพียงเอาสินค้าไปโพสต์ขายนะคะ คุณจะมีรายได้ตั้งแต่กล่องละ หกสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทเลย เย่ๆ ฟรีๆเลย แถม คุณไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวแถมไม่ต้องแพ็คของเองอีกต่างหาก อีกอย่างหนึ่งคุณก็ได้ร่วมแคมเปญกับเราแล้วยังได้ร่วมลุ้นทองกับ ครูสิตาอีก ครูสิตาแจกทองทุกหนึ่งอาทิตย์เลยนะคะ วันนี้ใครที่ตัดสินใจนะคะ อยู่กับบ้านแล้วมีเงินเข้ากระเป๋านะคะ ทักครูพี่นับมาได้นะคะ หมดแคมเปญ ส่งของวันที่ ห้า เมษายนนะคะ ทุกคนยังได้ร่วมลุ้นรถเบนซ์หรูอีกหนึ่งคันนะคะราคาสองล้านกว่า วิแคมเปญนี้หยุดไม่ไหวแล้ว คนตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ ใครที่สนใจนะคะ อยากมีรายได้นะคะ เข้ากระเป๋าอยู่กับบ้าน ทำเงินได้ กับธุรกิจของเรานะคะ แคมเปญสีส้มถล่มทรัพย์ค่ะ กับครูพี่นับนะคะ ทักมาได้นะคะ ใครที่สนใจนะคะครูพี่นับยินดีแนะนำค่ะ